ำต้องขึ้นจัดหน่อยเยวเยว นะอ่ะเดี๋ยวจะเข้าเลยเข้านิทานเลยนะครับขึ้นสักครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวจะได้ไป ตอบ เอฟ ซี ครับนะ ย้ำนะครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังทุกท่านครับ ใครเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงนิทานกดเลขเก้ามาครับกดเลขเก้ามากางเกงไม่ได้ขายเลยว้ายว้ายว้าย <laughs> กางเกงไม่ได้ขายเลยเหรอว้ายว้ายว้าย พี่พัชนีสวัสดีครับมามารอบดึกอร่อยแน่ อืมพี่บูเล็กนำโชคสวัสดีครับ บอกมารทอง <laughs> เหี้ยอันนี้สิบบาทอีสัตว์นี่สิบบาทอีเหี้ยไม่ใช่ห้าบาทอีเวน มึงจะให้กูใส่ทองทั้งวันเลยเหรอกูก็โดนคนจี้คนปล้นอีเหี้ยทองแม่งจะหกหมื่นแล้วอีเหี้ย กูต้องใส่ทุกวันเลยเหรอแล้วแม่งก็หนักหนักสิบบาทอีเหี้ย กูจะใส่หรือกูไม่ใส่ทองที่คอกูก็มีแต่คอกูมันดำมึงเข้าใจป่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะใส่แม่งเต็มคอทำคลิปแรกของวันเลยพรุ่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวกูรอให้เมียกูเปิดตู้เซฟก่อนอีเหี้ยกูจะใส่แม่งเต็มคอเลย อีเหี้ยแม่งมึงเป็นอะไรของมึง <laughs> บูม บูมช่วยพี่ด้วยขอบตาดำงานเข้าแล้ว อีดำออกมาเล่นเราสองคนแล้วเหมือนจะรู้ชะตากรรมแล้ว เออก่อนนอน ก่อนนอนฝันแตงปลาเป็นแผนบางๆโปะตาสักห้านาที ทำสักสองสามวันก็หายผมเป็นโรคอ้วนพี่ถ้าคนอ้วนอ่ะมันจะเป็นขอบตาดำ นะครับคนโรคอ้วนจะเป็นขอบตาดำนะครับสี่ มาเดี๋ยวจะเข้าสู่นิทานเรื่องนี้ ข้อด้ามันเป็นภาษาสุพรรณนิดนึง ด้ามันแบบเน้อเน้อยีเฮีย สั้นๆได้ใจฟาร์มพ่อแม่พี่น้องบางปะโอนเข้ามากดไลค์ให้ผมด้วย คนดูร้อยห้าสิบสี่กดไลค์ห้าสิบสองไม่ฟาร์มว่ายังไง รักกันชอบกันให้กดไลค์ ถ้าไม่รักกันไม่ชอบกันก็ไม่ต้องกดไลค์ นะแต่ก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้หน่อย นะครับ เอฟ ซี ครับนิทานเรื่องนี้ตอนนี้อีดำเหมือนจะรู้ตัวว่าตัวเองจะต้องเจออะไร ออกมาดิ้นแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้รับจดหมายแล้วหรือยัง ดำออกมาดิ้นว่าอย่างไร ออกมาเล่นไอ้ข้าหมู หรือไอ้ขอบตาดำก็คือผม ในนิทานเรื่องนี้ นะ ห้าว่าผมเนี่ยตกอับ นะ ทองก็เอาไปค่ายแดก ทองไม่ใส่ทองให้ไปไหน นี่คือความหมายที่มึงซื้อใช่ไหมอีดำ ทองกูอยู่นี้ นี่ทองนี้ ไม่ใช่ทองปลอมทองจริงแค่เปลี่ยนลายไม่ ปกติไม่ได้ใช้ลายนี้ นะอันนี้สิบบาทอีเหี้ยจะทอดเฟี้ยงหัวพ่องตายดิจัด นะ ไม่จำเป็นต้องใส่ เพราะเมียกูไม่ให้ใส่ นะ แล้วเมียกูอยู่นี่ เมียกูไม่ได้ทิ้งกูไม่ได้ลักกระเป๋าเมียกูมาขาย อีดำบอกว่าผมตกอับ นะเออลักกระเป๋าเมียมาขาย ทำไมล่ะ กูจะทำภารกิจร้องเรียนมึงกูต้องเอาเงินครอบครัวกูออกมาใช้เหรอ อะไรที่มันก่อเกิดประโยชน์กับโปงกระเป๋าที่เราเคยใช้ ก็เอาออกมาขาย ออกมาบูลลี่กระเป๋าแล้ว ออกมาบูลลี่กระเป๋าไอ้ขาหมูแล้ว นะบูลลี่กระเป๋าไม่พอออกมาบูลลี่ทองอีก ทองหายไปไหนอีเหี้ยนี่อะไร ไม่ใช่ทองปลอมอีสัตว์เดี๋ยวเฟี้ยงตาแตกนี่สิบบาทเปลี่ยนจากห้าบาทอันแรกมันห้าบาทก็เลยเปลี่ยนเป็นสิบบาท อีสัตว์ กูจำเป็นต้องใส่ตลอดเหรอ ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปแรกกูใส่แม่งเต็มคอเลยอีสัตว์ อีเหี้ย ฮะกูไม่ใช่มึงหรอกอีสัตว์เอาทองปลอมมาจน นักนักข่าวออกไปเล่นนั่นน่ะ ทองสิบสองขีดค่ะนี่นะคะเรามีทองสิบสองขีดค่ะอีกดอกทอง ถีบตก หืมถีบแว่นแตก นะ มึงเป็นยังไง มึงบอกอาการกูมาสิว่ามึงเป็นยังไง ฮะ เงียนหรือว่ายังไงอาการมึงเป็นยังไง มึงบอกอาการกูมาดิ รูมันตันหรือว่ายังไง ค้างขายนี่มึงหลงรักกูปะเนี่ย ฮะ บอกมันสิว่าคุณอยู่นั่งเป็นแอดมินตั้งราคากระเป๋าอยู่ข้างๆมึง มันแกล้งโง่อีเหี้ยพวกเนี้ย นะ นะมึงแกล้งโง่หรือว่าอะไรกูท่ามึงหน่อย หาอีกต้นตีน
อย่าเพิ่งทิ้งมีดบินหรือมีด
กูท่ามึงหน่อย หาอีกต้นตีน เอามาใส่ให้มันดูเลย มันหนักสิบบาทตอนแรกผมใส่ห้าบาทแล้วผมเปลี่ยนเป็นสิบบาท มันเปลี่ยนลายไหมเข้าใจป่ะผมก็เลยถอดออกมันหนัก แล้วเวลาล้างขี้เวลาขี้ผมใส่ข้างซ้ายใช่ป่ะเนี่ยข้างซ้ายเวลาล้างขี้แล้วมือมันล้วง <laughs> ผมก็เลยถอดออก นะเออพอข้างฝาเนี่ยข้างฝามันใหญ่ใส่ไม่ได้ข้างซ้ายใส่ได้เข้าใจไหมอีเหี้ย กูถอดออกอีตัดมึงเห็นยังมึงจะพูดอะไรเนี่ยนะมึงดูด้วยเนี่ยสิบบาทอีดอกกระพือกูเปลี่ยนลายไหม ฮะ คนไหนว่าคนอื่นตกอับคนนั้นจะไม่มีอันจะกินในอนาคตสายน้ำ พี่มันว่าผมตกอับตอนนี้ ถึงกูจะตกอับหรือกูไม่ตกอับแล้วมันไปหนักหัวมึงเลย การที่กูขายกระเป๋าหาค่าน้ำมันไปเล่นมึงทำไมอะแขนเลยเดี๋ยวมึงเจอกูซัมพากร อีสัตว์ปากดีนักเดี๋ยวเจอกับกูสัมภากร กูเต็ดกูจัดให้มึงเต็มคาราเบล กูจัดให้มึงเต็มคาราเบล ไม่ต้องดิ้นสิ ทำไมแล้วกูขายของมีอะไรคะ กูขายของเอากระเป๋ามาขายเป็นไรคะ ตกอับเหรอ ครูทำมาหากินนะคะกูไม่ได้ขอทานเอาเงินไปสร้างบ้านเหมือนมึงนี่คะ ถูกต้องไหมคะ ฮะอีดำ กูไม่ได้เอาเงินไปสร้างบ้านเหมือนมึงนี่คะ ถูกต้องไหมคะ กูไม่ได้ขอทานเหมือนมึงนี่คะกูทำมาหากินนะคะ อีสัตว์โง่ค่ะ ทุกวันนี้นะคะสั่งของทางออนไลน์อีที่นี่หักแหกหอยขับรถไปถึงนู่นค่ะขอนแก่นค่ะ อีเหี้ยค่าน้ำมันเป็นพันอีดอกกำไรอยู่ตรงไหนโง่ค่ะ ได้ข่าวว่าไม่ได้เสียภาษีต่อเนื่องนะนิทานเฮ้ยโดนนะ กูเล่นอีก ลุย น้องบูมลุย เดี๋ยวเจอกัน มันมีภาษีพพศูนย์สองภาษีหจกภาษีส่วนบุคคล นะสามภาษี นะ ภาษีบริษัทคือภาษีพพศูนย์สอง นะพพสองศูนย์ภาษีส่วนบุคคลภาษีหจกมึงได้เสียภาษีบุคคลหรือไม่ เสียต่อเนื่องหรือไม่สะดุ้ง เล่นด้วย ร้องเรียนสะดุ้งด้วยบัญชีสะดุ้งด้วยร้องเรียนผัวเก่ามึงด้วยร้องเรียนมึงด้วยเอาให้หมด เอาให้หมดนะแจ๊ะ ฮะ ทำไมกูขายกระเป๋าแล้วทำไม กระเป๋ากูกูจะขายราคาร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วไปหนักหัวมึงเลยอีแจ๊ะ ฮะ อีจัด อีจัดเงา ฮะ มาสิแม่มึง ฮะ มึงเป็นยังไงกูขายกระเป๋าเป็นยังไงนิสัยมึงพอๆกันอีบานพอๆกันชอบบูลลี่กระเป๋ากูมึงพอๆกันเลยอีจัดเงา ฮะอีแจ๊ะมึงเป็นอะไรอีแจ๊ะ มึงคันหอยเรื่องไง หายป่วยมาปากหมาเลยไอสัตว์ นะ ไอ้เหี้ย ทำไมกูขายกระเป๋าไม่ได้หรือไงมันไปหนักอะไรมึง มึงไม่มีปัญญาหรอกเร็วๆนี้เดี๋ยวมึงเจอกูมาแล้วแค่แม่แม่คะ เร็วๆนี้นะคะ กูมาแล้วแค่จะขายของราคาร้อยห้าสิบค่ะ ขายกระเป๋ากับขายลูกกินอะไรหนักกว่ากันว้าย เออถูก กูขายกระเป๋ากินแต่มึงขายลูกกินอีสัตว์ ใครหนักกว่ากัน หืมนี่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงโดนน้องเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงพรุ่งนี้มึงโดนน้องชายกูอีกเดี๋ยวก่อน นะ เดี๋ยวกูจะเล่นเรื่องภาษีมึงเรื่องนี้จบไปก่อนเดี๋ยวจะเล่นภาษีอีก นะ กูจะเล่นมึงทุกอย่างแหละมึงจำคำกูไว้ อีแจ๊ะแล้วเรื่องแปลงสอง นะมันหาว่าพวกเราหลอกไว้บูม มันบอกว่าพวกเราหลอกไว้เรื่องแปลงสอง ไม่มีหรอกเรื่องแปลงสอง มันบอกว่าพวกเราเล่นอะไรเงียบๆเล่นอะไรเงียบๆเล่นเงียบๆเพราะไม่มีอยู่จริงไง เอฟ ซี มันหลอก เอฟ ซี เดี๋ยวมึงก็รู้อีดำ ว่ากูหลอกหรือกูอะไรเดี๋ยวมึงก็รู้ เข้าใจปะอืม อดใจไม่ไหวไง <laughs> อีเย็นสินแตก ตะบะแตกอดใจไม่ไหวไง <laughs> นี่นะคะ มันบอกว่ามันจะร้องเรียนเงียบๆเงียบจริงค่ะ มิจจีลีนะคะ มันไม่มีหรอกค่ะมันหลอก เอฟ ซี ไปวันๆนะคะ เอฟ ซี ก็ไปซื้อกระเป๋ามันนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะถูกมันหลอกแล้ว นะคะโอ้โหสติกเกอร์ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ยูโรที่ดาเศรษฐีนะครับขอบคุณมากครับ นะขอบคุณพี่ยูโรนะครับ
หมอแบงค์คะคนนอนไม่หลับ
นะคำพูดสนุกสำเนียงพูดไปหัวเราะกระแล่งกระแหล่งค่ะอีดอกทองคนนี้นะคะ <laughs> นี่นะคะทองนะคะทองกูอยู่นี่อีจัดนี่นะคะทองกูอยู่นี่อีเวนนะเพิ่มจากห้าบาทเป็นสิบบาทค่ะนะ <laughs> เหี้ยเอ้ย กูต้องใส่ อย่ารังแกเขาเลยเขาแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ <laughs> อะไรนะบูม ดิ้นหนัก ล่าสุดแซะผู้ใหญ่บ้านคอยดูละกันครับไม่น้ำลายนิทาน <laughs> จัด ออกมาแซะผู้ใหญ่บ้าน